ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเฮาเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ หน้าตารับประทานน่ารับประทานสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนมื้อนี้มาพ้อกับสาวดอนและจ้าอยู่ในครัวนะคะพี่น้องมื้อนี้สาวดอนสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ปีกไก่ทอดน้ำปลานะคะ อันนี้จะเป็นปีกกลางไก่นะคะพี่น้อง อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยกรัมเนาะ ประมาณอยู่ประมาณสิบปีกนะคะ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดอนน้ำแน่นะคะพี่น้อง นำไก่ไปล้างดีๆ แล้วก็ซับน้ำออกให้แห้งนะคะ เอาเฮาสิมา ปรุงกันนะคะ มื้อนี้สาวดอนใส่น้ำปลา อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะคะพี่น้องสองช้อนโต๊ะเนาะ ตามด้วยน้ำตาลตัดนะคะน้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกไทย ใส่หน่อยใส่หลายตามใจชอบเลยทำทานที่บ้านง่ายๆนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนไก่ นวดเนื้อไก่ให้เข้ากัน ใส่น้ำตาลตัดนิดนึงนะคะบ่ใส่หลายเพราะว่าเวลาเราไปทอดแล้วเดี๋ยวปีกไก่เราจะไหม้เนาะ นี่ หอมน้ำปลาเลยนะคะพี่น้อง สาวดอนใส่แป้งทอดกรอบ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน เมนู เฮ็ดให้ลูกกินง่ายๆอยู่บ้านนะคะพี่น้องเนาะ นวดให้จนเข้ากัน นะคะ เฮาสิบ่ใส่แป้งหลายเนาะใส่แค่ช้อน โต๊ะ ก็พอ นวดทุกอย่างให้เข้ากัน สูตรนี้เราจะไม่หมักแป้งนะคะพี่น้องสาวดอนสิบ่หมักแป้งเนาะ พอเฮานวดได้จังซี่แล้ว นวดให้ ประมาณนี้นะ ให้แป้งทอดกรอบของเฮาแป้งทอดกรอบใส่ยี่ห้อหยังก็ได้นะคะ นวดให้เข้ากัน ส่วนมากอยู่ต่างประเทศเพิ่นสิมี ทิปปี้นะคะแป้งทอดกรอบก็ นี่เลยนะคะอยู่ต่างประเทศเพิ่นสิใส่อันนี้กัน พอนวดได้แบบนี้ ข้างหม้อกระทะน้ำมัน เอาน้ำมันใส่กระทะข้างเรียบร้อยนะคะพี่น้องรอหม้อเดือดมาเช็คเบิ่งว่าน้ำมันเฮาร้อนหรือยังนะคะ สาวดอนสินำเอา ปีกไก่ลงไปเบิ่งว่าน้ำมันเฮาร้อนหรือยัง เริ่มร้อนแล้วนะคะพี่น้องสาวดอนสิเอาปีกไก่ลงเลยนะคะ ค่อยๆหยอดลงไป เราสิเอาลงไปทอดให้หมดเลย เฮาสิยังบ่คนนะคะพี่น้อง เราจะยังไม่คนนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะสำหรับทอดเนาะ เพราะว่าใส่ไฟแรงบ่ได้เดี๋ยวเขาจะไหม้นะ ใช้ไฟกลางๆ ทอดมาได้สักพักนะ ไก่เฮาก็สิเริ่มจะเปลี่ยนสีเนาะ แต่เราจะยังไม่กลับด้านนะคะพี่น้อง รอให้ไก่เฮาสุกอีกนิดนึงนะคะ ใส่ตะหลิว นูๆหัวเขาลงเพื่อให้เขาโดนน้ำมันทุกชิ้นนะคะ ไก่ของเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะพี่น้อง อืม ตอนนี้หอมได้กลิ่นหอมน้ำปลามากๆเลย ทอดมาได้ประมาณสามนาทีนะคะ เราดอนสิมาลองจับเบิงว่า นี่ เราสิมากลับด้านเพื่อที่สิให้อีกด้านหนึ่งเขาสุกนะคะ เราจะมากลับด้านกัน ค่อยๆกลับไป ก็เริ่มเริ่มเหลือง เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ นี่ หอมน้ำปลามากๆเลยนะคะพี่น้อง เมนูง่ายๆ จะเป็นกับแกล้มก็ได้ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยนะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเราเริ่มเหลือง สีเริ่มสวยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ส่งกลิ่นหอม น่ารับประทานมากๆค่ะ ตอนนี้ไก่ของเราเริ่มเหลืองทั้งสองด้านแล้วนะคะ มาคนเบิ่งว่า อืม ใส่ตะหลิวกลับไปกลับมา คนกลับไปกลับมานะคะพี่น้อง ผู้ที่จะเอากรอบกว่านี้ก็ได้ หรือผู้ที่จะเอาแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันก็ได้เหมือนกันเนาะ นี่เลยนะคะ เราด่วนสิเอาอีกจักน้อยให้หนังกรอบอีกจักน้อยนะคะ จะได้กรอบๆนอกนุ่มใน ปีกไก่ของเราสุกแล้วนะคะ ปีกไก่ทอดน้ำปลาสุกแล้วเราสิมาตัก ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ นี่ แล้วเราก็ จะไปจัดเสิร์ฟ พักให้สะเด็ดน้ำมัน ไปจัดเสิร์ฟกันเลยจานเรียบร้อยนะคะเราสิมาจัดเสิร์ฟกันเลย นี่ ปีกไก่ กรอบๆ หนังกรอบๆนะคะพี่น้อง ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะสาวอุดรขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจนะคะที่มอบให้กันยาวๆมาตลอดเนาะ ขอให้พี่น้องรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทอง ปีกไก่ทอดน้ำปลาของเฮา เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ หน้าตารับประทานน่ารับประทานบ่คะพี่น้อง เอาลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะคะพี่น้องเนาะกินกับข้าวสวยกะแซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยนะคะเป็นกับแกล้มก็เลิศนะคะ เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบายจ้า